ไปลูกพี่เอาเจียว
นี่ออกจากท่าแล้วครับ
ลูกพี่เอาเจียวใส่เจียวเนอะ ใส่เจียวหัวเจียม
นี่ก็จะเป็นไกด์ก็เป็น
ใส่ไม่เจียวหัวเจียม
นี่นะครับ เป็นคนครับตอนนี้ไกด์ล้านนานะครับ ก็นั่งอยู่บนเรือพายนะครับ จะ ข้ามไปยังวัดติโลกอารามนะครับ อยู่กลาง กวานพะเยาครับ นั่นนะครับ เราใกล้จะถึงแล้วนะครับ อยู่ข้างหน้านะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่บนวัดติโลกอารามนะครับ
ช่วยก็มาช่วยแหละ
ขึ้น โดยเรือพายนะครับเรือแจวของคุณลุง สองท่านนะครับ ก็จะมีเกาะเล็กๆมีพระพุทธรูปอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ นี่ครับเป็นพระพุทธรูปซึ่งขุดค้นพบกลางน้ำกวานพะเยานี่ครับ โยนเหรียญขึ้นไปนะ <coughs> ขอโทษครับโยนเหรียญลงไปในบ่อ นี่ครับ นี่ครับนี่ก็เป็นองค์เจดีย์ซึ่งอยู่ด้านหลังของ พระพุทธรูปศิลานี่นะครับ ปางมารวิชัยครับ ตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วนะครับไปยังฝั่งนะครับก็จะมี อีกกลุ่มหนึ่งนะครับพายเรือมาอีกที
ลูกพี่เอามัน
หลวงพ่อศิลาครับ